สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่แคมป์ของฟุตบอลชายชุด SEAGames 2023 นะครับที่เตรียมจะไปสู้ศึกที่กัมพูชานะครับ วันนี้เราอยู่กันที่พัฒนาสปอร์ตคลับนะครับ จะมาพูดคุยกับโค้ชหละครับ อิสระ ศรีทะโร กุนซือของทัพช้างศึก U23 นะครับที่คุมทีมมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว ผ่านทัวร์นาเมนต์อย่างโดฮาคัพและกำลังจะเข้าสู่ฟุตบอลซีเกมครับซึ่งเป้าหมายก็แน่นอนครับคือเหรียญทองและรวมถึงเป็นการต่อยอดในทัวร์นาเมนต์ใหญ่อื่นๆด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มพูดคุยกับโค้ชหละกันเลยนะครับ สวัสดีครับโค้ชหละ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ การอุ่นเครื่องกับลาว แล้วก็โดฮาคัพที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มาถึงซีเกมด้วย ตอนนี้ถ้าโค้ชหละมองพัฒนาการด้านไหนครับที่โค้ชหละมองว่าลูกทีมตอนนี้ทำได้ดีมากๆ
คือผมมองอย่างแรกเลยคือคอนเซปต์ทุกคนรับรู้คอนเซปต์ไปแล้วแล้วก็ทุกคน ติดตามแล้วก็สื่อสารกัน หลายๆรูปแบบทำให้เขามีความเข้าใจนะครับแล้วก็ทุกคนก็ได้มาทำงานร่วมกันด้วยทำให้ตรงนี้เราเห็นพัฒนาการได้ชัดเจนว่าความสัมพันธ์และความเข้าใจดีขึ้นครับ
ถ้าพูดถึงนับจากวันที่โอเคเรามีเกมแรกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการแพ้ลาวครับมาถึงวันที่เราจบอันดับ4ด้วยครับซึ่งมีเสียงชื่นชมอะไรมากมายเต็มไปหมดเกี่ยวกับตัวของโค้ชหล่าเองตัวของน้องๆเองด้วย ตรงนี้ครับโค้ชหล่าคิดว่าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้ลูกทีมของโค้ชหล่าพัฒนาการได้เร็วมากขนาดนี้
อย่างแรกเลยทุกคนเข้ามาวันแรกที่เราเข้ามาช่วงแรกอะประมาณแบบ 7-8 วันแรกที่เรามีก่อนมีเกมแรกที่เราทำได้อาจจะยังไม่ดีคือจังหวะแค่ finishing แต่ว่าเรื่องคอนเซปต์ต่างๆเราทำได้ดีแล้วก็การขึ้นเกมตั้งแต่ build up set up ขึ้นมาเล่นพื้นที่สุดท้ายหรือว่าแม้แต่ press แดนบนรับแดนกลางหรือว่ารับแดนล่างแต่ว่าก็ยังมีข้อบกพร่องอยู่ตรงนี้มันพอมีทัวร์นาเมนต์ติดต่อกันเรื่อยๆติดต่อกันเรื่อยๆทำให้เราแก้ไขข้อบกพร่องแล้วก็เพิ่ม จุดที่เราทำได้ดีกว่าแล้วดีอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็เพิ่มเลเวลไปเจอทีมระดับสูงขึ้นเราก็ยังทำได้นี่ก็บอกได้ว่า น้องๆเข้าใจแล้วก็ลงมือทำในสนามได้
การที่ทีมของโค้ชหละชุดนี้เนี่ยหลายครั้งที่ไม่ได้ตัวผู้เล่นแบบ full team จริงๆที่เป็นชุดของ U23 ที่เกิดปี 2544 อะไรเงี้ยครับโค้ชหละคิดว่าการเข้าแคมป์แต่ละครั้งแล้วไม่ได้ตัวผู้เล่นตัวหลักที่ไม่ได้ต่อเนื่องกันเท่าไหร่ จะส่งผลกับโปรเจกต์ระยะยาวที่เรามองไปถึงโอลิมปิก 2024 ไหมครับ
ครับก็ต้องแบ่งเป็นสองอย่างครับอย่างแรกก็ ถามว่ามีผลไหมก็มีผลเพราะว่าผู้เล่นที่ระดับเขาเรียกว่าระดับ top ระดับเอเชียเนี่ยที่เรามีค่อนข้างจำกัด พอไม่ได้มามันก็จะขาดความต่อเนื่องในกลุ่มหลักแต่ แบบที่2ก็เป็นโอกาสสำหรับคนอื่นที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นระดับ up level ตัวเองขึ้นมาอีกครับนี่คือว่าเป็นโอกาสให้คนอื่นด้วยครับผม
รู้กันอยู่แล้วว่าซีเกมถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ค่อนข้างหนักแล้วก็ปราบเซียนพอสมควรตามมุมมองของโค้ชหละครับมองยังไงกับซีเกมครับแล้วโค้ชหละให้ความสำคัญกับรายการนี้มากแค่ไหนครับ
คือจริงๆก็เป็นรายการที่สำคัญเราก็มองข้ามไม่ได้แน่นอนครับแต่ว่าผมก็แบ่งเป็น2อย่างแล้วกันครับอย่างแรกคือเราต้องทำผลงานให้ดีด้วยแล้วก็ เอาเหรียญทองมาให้ได้ อย่างแรกเลยผลงานมันต้องได้ อย่างที่สองผม <coughs> เป็นว่าเป็นเวทีหนึ่งที่สามารถ up level ของทีม ที่จะไปต่อที่โอลิมปิก ตรงนี้เราก็อยากได้ น้องๆอยู่ในกลุ่มหลักๆ ไปเพื่อที่จะไปแบบเล่นด้วยกันในทัวร์นาเมนต์ ระดับชาติ
มีความกังวลกับความคาดหวังของแฟนบอลไหมครับในซีเกมเพราะว่าจริงๆเนี่ยโดฮาคัพที่ผ่านมาโค้ชหระทำผลงานกับทีมได้ค่อนข้างดีแล้วทีเนี้ยพอมาถึงซีเกมคิดว่ากดดันกับความคาดหวังจากแฟนบอลบ้างไหมฮะเราไม่ได้เหรียญทองมา 6 ปีติดต่อกันแล้ว
ครับก็ตรงนี้เป็นความกดดันที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติอยู่แล้วครับตรงนี้เราก็ต้อง กลับมาดูตัวเรามากกว่าว่าระดับเอเชียเราเล่นแบบนี้เราเล่นได้ พอระดับอาเซียนถามว่าเราเคยเจอไหมตอนที่เราเก็บตัวเราเคยเจอก็คือลาว ซึ่งเราก็ทำได้ดีนะเราก็ทำได้ดี แต่ว่าเราก็ยังมีข้อบกพร่อง ตรงนี้ผมมองว่าทุกรายการทุกทัวร์นาเมนต์มันมีข้อบกพร่องของมันเอง ตรงนี้เรามองแค่ผลงานของทีมหมายถึงว่าการเล่นของทีมมากกว่าว่ามีข้อบกพร่องมีจุดเด่นตรงไหน มีจุดอ่อนตรงไหนเรามาแก้ส่วนเรื่องของความกดดันเรื่องอื่นว่าต้องแชมป์อะไรอย่างเงี้ยมันมีอัตโนมัติอยู่แล้ว ตรงนี้ ผมก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วตรงนี้เราต้องทำงานให้ของเราให้ดีที่สุด
ถ้าพูดถึงการแบ่งสายในกลุ่มซีเกมอะไรเงี้ยเราอยู่ค่อนข้างหนักเจอทั้งมาเลเซียกับเวียดนามที่เขาเป็น2ทีมที่เป็นทีมเต็งที่จะคว้าเหรียญอยู่แล้ว หนักใจกับการแบ่งสายครั้งนี้ไหมครับ
จริงๆเป็นสิ่งที่ดีครับผมอยากได้เกมที่เข้มข้นนะครับเพื่อที่พัฒนาทีม ของเรา ให้ก้าวไปอีกระดับหนึ่งครับผม
เราเห็นแล้วว่าตอนนี้เราสู้ทีมจากอาหรับได้จากโดฮาคัพที่ผ่านมาแต่ว่าทีมในอาเซียนเนี่ยมักจะมีอะไรที่มากกว่านั้นเราเจอกับอาเซียนไม่ใช่งานง่ายมาตลอดเลยโค้ชหระมองไงครับกับการต่อสู้ของฟุตบอลในวงการฟุตบอลอาเซียนเนี่ยครับ
คือจริงๆแล้วเราก็ต้องละเอียดมากขึ้นหมายถึงว่า จังหวะส่วนใหญ่เราจะโดนจังหวะโต้กลับซะมากกว่าแล้วก็มีพื้นที่แคบๆที่ให้เล่นไม่มีพื้นที่ให้เล่น ตรงนี้เราก็ต้องทำการบ้านให้ดีแล้วก็ฝึกซ้อมให้หนักที่ผ่านมาเราก็ทำได้นะเราไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้อย่างที่ผมบอกว่า เรามีทัวร์นาเมนต์ช่วงแรกที่เราเจอลาวอุ่นเครื่องเราก็ทำได้ดี เราก็มาต่อยอดมากกว่าเราเพิ่มความชำนาญแล้วก็ในคนอื่นๆอีกที่สอดแทรกเข้ามาในทีมนี้ตรงนั้นเขาก็ต้องปรับตัวแล้วก็พัฒนาตัวเองเพื่อให้เข้ากับทีมแล้วก็ทีมก็จะพัฒนาไปอีกรูปแบบหนึ่งครับผม
ถ้าพูดถึงปัญหาที่เราเห็นมาจากโดฮาคัพส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการจบสกอร์ครับการจบสกอร์ในช่วงที่ผ่านมาดูจะเป็นปัญหาโค้ชหระมองการแก้ปัญหาในจุดนี้ยังไงครับเพราะว่าดูแล้วจริงๆมันเกิดขึ้นกับทีมชาติไทยทุกชุดเลยตั้งแต่ชุดเยาวชนไม่ว่าจะเป็น 16 ปีจนไปถึงชุดใหญ่
ก็คือจริงๆแล้วเป็นความสัมพันธ์จังหวะในพื้นที่สุดท้ายมากกว่าหรือว่าจังหวะสุดท้ายตรงนี้เป็นเรื่องของ timing ถามว่า timing มันจะเกิดขึ้นได้ดีแค่ไหนก็อยู่ที่การฝึกซ้อมจำนวนการฝึกซ้อมที่ในแต่ละช่วงเวลาก่อนที่จะเกิดทัวร์นาเมนต์ แล้วก็เราก็กลับไปแก้ที่ส่วนบุคคลด้วยว่าไอ้เทคนิคตรงไหนตรงไหนมันไม่ได้หรือเปล่าแล้ว timing ตรงไหนมันผิดหรือเปล่าตรงนี้เราไปแก้แล้ววิธีการที่เราจะมา support ตรงนี้เราเตรียมไว้แล้วทุกวันนี้เราก็ซ้อมซ้อมตั้งแต่วันแรกอาจจะมีน้อยเราก็ซ้อมได้ ตรงนี้เราเตรียมพร้อมอยู่แล้วครับ
หลังจากนี้จะไม่มีการเหมือนกับรวมตัวเพื่อเข้าแคมป์เฉยๆละจะเป็นการเก็บตัวเพื่อชนทัวร์นาเมนต์เลยคิดว่าตรงนี้จะเป็นงานยากสำหรับการบรรลุเป้าหมายไปถึงโอลิมปิกเลยหรือเปล่าครับเพราะว่าถือว่าระยะตอนนี้มันบีบเข้ามาแล้วเรื่องของระยะเวลาการเก็บตัวต่างๆ
ครับจริงๆก็ เราก็อยากได้แคมป์ที่จำนวนแคมป์ที่มากขึ้นแต่ว่าโดย สภาพของ ลีกบ้านเราด้วยนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นด้วยที่ไปอยู่ตามสโมสรมันก็ค่อนข้างยาก เราเลยเนี่ยครับผมเลยอยากได้ผู้เล่นหลักๆมาที่ซีเกม แล้วก็ต่อยอดไปที่ AFF แล้วก็ไป AFC ตรงนี้ถ้ามันต่อเนื่องกันไปได้ผมว่าเราก็มีโอกาส ทำได้ดีขึ้น
ถ้าถึงตอนนี้ครับเปอร์เซ็นต์ที่โค้ชหระมองว่าเราจะมีโอกาสได้ไปโอลิมปิก 2024 ที่ปารีสเนี่ยในมุมของโค้ชหระเลยว่าตอนนี้ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ถ้าเราจะพูดกันตอนนี้มันคือเร็วไปนะเราต้องดู2ทัวร์นาเมนต์นี้ก่อนนะครับซีเกมแล้วก็ AFF ว่าเราทำได้ดีแค่ไหน แต่ว่าเราก็ถ้าที่ผ่านมาเราก็มีโอกาสนะเรามีโอกาสได้ไปแต่ก็ขอดูก่อน2ทัวร์นาเมนต์นี้ก่อนครับ